สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์กันเนาะครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องของการบวกจำนวนนับไม่เกิน 1,000 แบบไม่มีการทดแต่สำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้เราจะเรียนการบวกจำนวนนับไม่เกิน 1,000 แบบมีการทดเหมือนเดิมนะคะโดยคุณครูรัศมีแก้วพรหมนั่นเองนั่นก็คือหรือคุณครูลูกหมีที่เด็กๆรู้จักนะคะเป็นครูระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นั่นเองเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะเรามาเรียนกันดีกว่าการบวกจำนวนนับไม่เกิน 1,000 มีจุดประสงค์ยังไงนะที่จะให้เด็กๆเรียนเรื่องนี้เพื่อที่จะให้เด็กๆรู้จักการบวกจำนวนนับและสามารถทำการบวกจำนวนนับไม่เกิน 1,000 แบบมีการทดได้นั่นเองนะคะ การบอกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 แบบมีการทดนะเรามาดูตัวอย่างกันก่อนครูลูกหมีมีตัวอย่างให้เด็กๆทำกันนะคะ542บวก238นั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ครั้งที่แล้วคุณครูบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยตั้งตัวเลขให้ตรงหลักนะคะหลักหน่วยตั้งตรงหลักหน่วยหลักสิบตั้งตรงหลักสิบหลักร้อยตั้งตรงกับหลักร้อยตัวตั้งกับตัวบวกตัวตั้งจะอยู่ข้างหน้าหรือจะอยู่ข้างบนตอนวิธีการตั้งนะคะให้อยู่ข้างบนตัวบวกก็ให้อยู่ด้านล่างนะคะเรามาดูตัวตั้งตัวตั้งก็คือ548ตัวบวกก็คือ238เรามาดูวิธีการบวกกัน นะคะบวกแบบมีการทดหลักของการบวกเหมือนครั้งที่แล้วเลยบวกจากข้างหลังไปข้างหน้าหรือบวกจากหลักหน่วยก่อนเสมอ ยกตัวอย่างเช่น2อยู่ในหลักหน่วย8ก็อยู่ในหลักหน่วยตั้งให้ตรงกัน4อยู่ในหลัก10 3อยู่ในหลัก10ตั้งให้ตรงหลักนะคะ5อยู่ในหลักร้อย2ก็อยู่ในหลักร้อยมีค่าตรงกันหลักของการบวกก็คือบวกจากข้างหลังไปข้างหน้าบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ2บวก8มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ10เราใส่10เลยได้ไหมคะ เราใส่10เลยไม่ได้ เราต้องใส่หลักหน่วยก่อน10อยู่ในหลักหน่วยก็คือเลข0ใส่0ทด1เห็นไหม8บวก2มีค่าเท่ากับ10เราใส่10เลยไม่ได้เราต้องใส่0ทดเลข1 ไหนมีใครไม่เข้าใจบ้างไหมเอ่ย เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ โอเค ถ้างั้นผ่านในเรื่องของเรียนตัวนี้นะคะ ต่อไปเรามาบวกในหลัก 10 กันบ้าง 4 บวก 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 4 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 7 แต่ยังไม่จบนะคะ เราห้ามลืมตัวทด 4 บวก 3 มีค่าเท่ากับ 7 บวกกับตัวทดอีกเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ บวกกับตัวทดอีก 1 กลายเป็นเลข 8 ง่ายไหมคะเด็กๆค่ะ ง่ายมากเลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาบวกหลักร้อยกันบ้างนะคะ 5 บวก 2 มีค่าเท่ากับ 7 ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ 780 นั่นเอง ง่ายไหมคะ นี่ก็คือหลักง่ายๆของการบวกจำนวนไม่เกิน 1,000 แบบมีการทดนะคะ 780 นั่นเอง เรามาดูอีกหนึ่งข้อแล้วกันนะคะ เรามาดู 356 บวกกับ 184 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อย่าลืมทุกครั้งเลยต้องบวกจากหลักหน่วยก่อนเสมอนะคะ หลักหน่วยก็คือ 6 กับ 4 ใช่ไหมคะ 6 บวก 4 มีค่าเท่ากับ 10 เราใส่ 10 ไม่ได้ เราต้องใส่ 0 ทดเลข 1 นั่นเองนะคะ เนี่ย 0 ทด 1 ใส่ 0 ทด 1 ต่อมาเราถึงจะมาบวกหลัก 10 8 บวก 5 เป็นเท่าไหร่คะ ใครทราบบ้าง 8 บวก 5 เป็นเท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 เท่ากับ 13แต่ยังไม่จบ 13 แล้วก็อย่าลืมตัวทดด้วยนะคะ 8 บวก 5 เท่ากับ 13 บวกกับ 1 กลายเป็น 14 เราใส่ 14 เลยได้ไหมคะตอนนี้ ไม่ได้ เราต้องใส่เลข 4 ทด 1 นั่นเองง่ายไหมคะ ต่อไปเราจบหลัก 10 แล้วเรามาต่อด้วยหลักร้อยกันบ้าง 3 บวก 1 มีค่าเท่ากับ 4 เราใส่ 4 เลยไหม ไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเรามีตัวทดอยู่ 3 บวก 1 มีค่าเท่ากับ 4 บวกกับตัวทดมีค่าเท่ากับ 5 ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ 540 นั่นเอง ง่ายไหมเอ่ย ถ้าง่ายข้อนี้ครูลูกหมีผ่านนะ เรามาดูครูลูกหมีทำให้ดูแล้วไป 2 ข้อ ดังนั้นครูลูกหมีจะมีงานให้เด็กๆทำจำนวนอยู่ 8 ข้อดูซิว่าเด็กๆจะทำถูกกันหรือเปล่า เรามาดูก่อน ก่อนที่จะให้ทำงานเดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างสัก1ข้อแล้วกันนะคะ ข้อ 1แล้วกันเนาะ483โอ้ขออภัยค่ะ482บวก421มีค่าเท่ากับเท่าใด ตัวตั้งจะอยู่ข้างหน้าเสมอตัวตั้งแล้วก็มีตัวบวกนั่นเองตัวตั้งก็คือ482บวกกับตัวบวกก็คือ421หลักของการบวกบวกจากหลักหน่วยก่อนเสมอหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ เรามาดูบวกกันก่อน2บวก1มีค่าเท่ากับ3 8บวก2 8บวก2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ10นั่นเองเราใส่10เลยไม่ได้เราต้องใส่0ทด1นั่นเองนะคะแล้วก็ทดตรงนี้ตัวทดนะคะคุณครูเขียนลืมเขียนตัวทดให้ไปเด็กๆอย่าลืมตัวทดด้วยนะตรงนี้นะกลายเป็นเลข1นะคะตรงกับเลข4เนี่ย8บวก2เท่ากับ10ใส่0ทด1 4บวก4เป็น8 8บวก1กับตัวทดเท่ากับ9ดังนั้นข้อนี้ตอบ903นั่นเองง่ายไหมคะเด็กๆคะครูลูกหมีลืมทำตัวทดเด็กๆอย่าลืมใส่ตัวทดลงไปด้วยนะคะเพื่อการกันการลืมนะคะแล้วก็ให้เด็กๆทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะการเว้นบรรทัด การกะระยะห่างนะคะการขีดเส้นใต้ให้เด็กๆทำให้เรียบร้อยนะคะนี่นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ให้เด็กๆดูคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ พอเด็กๆทำครบ8ข้อแล้วเนี่ยให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์นะคะง่ายมากสั้นมากครูลูกหมีสอนแบบง่ายๆง่ายจังเลยค่ะคุณครูขาไม่เห็นยากเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะเรียนเรื่องการบวกที่จำนวนนับไม่เกิน 100,000 กันนะคะอันนี้เป็นการทบทวนนะสำหรับจำนวนนับไม่เกิน 1,000 เนี่ยเป็นทบทวนให้เด็กๆทราบเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายเดี๋ยว วันหลังนะคะสัปดาห์หน้านะคุณครูจะมีการบวกจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ซึ่ง จำนวนนับจะมีจำนวนที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ สรุปกิจกรรมของวันนี้ดีกว่า สรุปได้ว่าการบวกจำนวน2จำนวนโดยการตั้งบวกที่มีการทด1หลัก ทำได้โดยให้เด็กๆเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันเด็กๆเข้าใจคำว่าเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันไหมคะเลขโดดก็คือจำนวนที่เป็นหลัก10หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพัน นั่นก็แสดงว่าต้องให้เด็กๆเนี่ยตั้งหลักให้ตรงกันนั่นเอง หลักการง่ายๆตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตั้งให้มันตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตั้งให้ตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตั้งให้ตรงกับหลักร้อย เมื่อเด็กๆตั้งเลขจำนวนเลขโดดให้เท่ากันตรงกันแล้วเนี่ยเด็กๆก็สามารถบวกลบได้อย่างง่าย แต่อย่าลืมว่าหลักของการบวกหรือการลบเนี่ยเด็กๆต้องบวกหรือลบจากหลังไปหน้า นั่นก็คือเริ่มลบหรือบวกจากจำนวนหลักหน่วยก่อนเสมอนั่นเองนะคะ เราก็เริ่มบวกจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยไปเรื่อยๆนะคะ หลักของการบวกง่ายนิดเดียวนั่นเองนะคะ แต่ถ้าผลบวกในหลักใดครบ10หรือมากกว่า10เนี่ยให้ทดจำนวนที่ครบ10ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปในทางซ้ายมือของเรา เหมือนในตัวอย่างที่คุณครูให้เด็กๆดูเนี่ยนะ เฮ้ยคุณครูขาสรุปแล้วหนูไม่เข้าใจ สรุปแล้วเนี่ยอย่างเช่นข้อที่1ที่คุณครูบอกไปเนี่ย สรุปแล้วให้เด็กๆอันดับแรกเทคนิคง่ายๆ เด็กๆต้องตั้งตัว หลักให้มันตรงกัน อย่าเอาหลัก10ไปตั้งตรงกับหลักหน่วยอย่างเงี้ยคำตอบมันก็จะผิดใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ 482 บวก 421 เนี่ยตั้งให้มันตรงกันเห็นไหม หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย ย้ำเสมอนะ หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลัก10ตรงกับหลัก10 หลักร้อยตั้งตรงกับหลักร้อยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าตัวบวกจำนวนไหนที่มันเกิน10เด็กๆต้องเอาจำนวนบวกที่มันเกิน10เนี่ยไปทดทางด้านซ้ายมือข้างหน้า อย่างเช่น2บวก1 2บวก1มีการทดไหมคะ ไม่มี สามารถบวกได้เลยใช่ไหมคะ2บวก1มีค่าเท่ากับ3 8บวก2มีค่าเท่ากับ10มันเกินไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่ ถ้ามันเกินไปแล้วเนี่ยให้เด็กๆใส่10เลยไม่ได้ต้องใส่0ทด1ทางด้านซ้ายมือเสมอนะคะ แล้วก็4บวก4มีค่าเท่ากับ8แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีตัวทดอีก1ตัว8บวกกับตัวทดมีค่าเท่ากับ9โอเคเยี่ยมมากเลยง่ายไหมคะดังนั้นวันนี้คุณครูจะจบในเรื่องของการบวกจำนวนนับไม่เกิน 1,000 แบบมีการทดเพียงเท่านี้ให้เด็กๆหมั่นฝึกทบทวนนะคะ ฝึกคิดฝึกทบทวนฝึกทำบ่อยๆ เด็กๆก็จะสามารถทำได้แล้วก็สามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วนะคะ เด็กๆวัดไซเก่งอยู่แล้วนะ วันนี้เราจะพบกันเพียงเท่านี้ แล้วเราจะเจอกันในสัปดาห์หน้า นะ สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับที่ เกิน 1,000 แล้วเนาะจำนวนนับไม่เกิน 100,000 เราจะเรียนเรื่องของหลักหมื่นกันแล้ว ขึ้นป.3 แล้วเราเริ่มจะซับซ้อนขึ้นมาแล้ว แต่เชื่อว่าเด็กๆทำได้กันทุกคน ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนตั้งใจทำหมั่นฝึกหมั่นทบทวนนะคะ นอกจากวิชาคณิตศาสตร์แล้วเด็กๆก็สามารถฝึกฝนในรายวิชาอื่นๆได้ด้วยนะคะ ให้ติดเป็นนิสัยนะ เด็กๆจะได้ เข้าใจที่มากขึ้นดีมากขึ้นตั้งใจฟังคุณครู ตั้งใจทำตามกฎระเบียบที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ไม่ส่งสติกเกอร์รบกวนนะคะ ขณะที่ครูกำลังสอนอยู่นะคะ ใครไม่เข้าใจ ยังไงก็สามารถทักไลน์มาหาคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้ว เราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เด็กๆนะบ๊ายบาย